กระจับเมืองเหน่อนะครับ มาเก็บกระจับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีออเดอร์ทั้งหมด 5 จังหวัดนะครับ ส่ง 80 ต้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต้นพันธุ์ที่เราจำหน่ายก็เหมือนเดิมนะ ไซส์ที่เคยบอกไว้นะครับ เท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับ ใบเขียวนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้เราเพิ่งจะเก็บนะครับ เก็บขึ้นมาจากในสระเลยนะครับ ยังเปียกน้ำอยู่เลยเห็นปะแล้วก็ขอบใบถ้าเราสังเกตดูดีๆนะ ดูภายนอกนะครับ อาจจะคล้ายหนาม แต่จริงๆแล้วมันนิ่มนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของต้นกระจับครับ ใบจะเป็นรูปใบเลื่อยแบบนี้นะครับ นิ่มมาก แต่หลังลำต้นจะเจอกับนี่ อันนี้เขาเรียกลำต้นนะครับลำต้น แล้วก็ตรงนี้ที่ฟูๆมาเนี่ยไม่ใช่สาหร่ายนะครับ มันคือรากฝอยของต้นกระจับนะครับ ในส่วนก้านใบจะเรียวมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราปลูกน้ำตื้นนะครับ น้ำตื้นก้านจะเรียวเรียวนะ แล้วก็ตรงช่วงกลางๆเนี่ยจะเริ่มพองน้ำนะครับ แบบนี้ ส่วนถ้าเราปลูกในน้ำลึกอย่างเช่นในสระนะครับ ก้านจะเรียวขึ้นมาตลอดแนวเลยนะครับ ไม่มีพองน้ำนะครับ ต่างกันแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอบคำถามได้ว่าต้นกระจับสามารถปลูกได้ทุกระดับน้ำนะครับ แล้วก็การขยายพันธุ์เป็นแบบไหนนะ การขยายพันธุ์ของต้นกระจับนะครับ มันจะแตกไหลหรือว่าแตกต้นอ่อนเนี่ยออกจากบริเวณข้อตรงช่วงลำต้นนะครับ ใกล้ๆใบเนี่ยเห็นปะจะออกเป็นต้นกระจับน้อยๆแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ช่วงนะครับแถวๆนี้เนี่ยเห็นปะออกเยอะมากนะครับ เกือบทุกก้านเลยนะครับ เกือบนะครับ ก็เราเก็บไปให้มัดละ10นะครับ จะได้แยกลงถุงได้ง่าย ๆนะครับ หากต้องการต้นพันธุ์กระจับเขาควายไปปลูกนะครับ เราปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ใครอยากปลูกกดสั่งตะกร้าที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เราพร้อมจัดส่งนะครับ สั่งมาเราเก็บให้ส่งให้ทุกวันเลยนะครับ